ตัวอ้ายนี่เป็นผู้เบากรรมกรอินลาวคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็บ่มองกัน ตัวอ้ายนี่เป็นผู้เบากรรมกรอินลาวคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็บ่มองกัน ความฝันของอ้ายมันสลายแต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใดหรือเป็นเพราะนางบ่มีใจเอฐานะของอ้ายนั้นมันจนน้องนางแก้มแดงเลยบ่สนอ้ายเป็นคนธรรมดาบ่มียศถาหรือศักดิ์
นี่ครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับ Nmax นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัวนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม จะออกแบบเทาเงาด้านๆนิดนึงนะครับผม ผมก็พูดไม่พูดไม่ถูกนะว่ามันเป็นสีด้านหรือสีเงานะ แต่ว่ามันออกแบบมนๆนะพี่นะ
เป็นบอลเงินเนี่ย
ใช่
เงินเงินสวยครับสีอีกสีหนึ่งครับ
สีสี silver นะ
สี silver สี silver ที่
ใช่สวยมาก
พี่เขาเรียกกัน
ไฟหน้านี่ลูกค้าเขาจะติดไฮบริด
เป็นไฮบริด
แล้วก็บางไม้ไฮบริด ไฟเลี้ยวก็ไฮบริด ข้างหลังนี่เป็น smoke
ได้ครับ
แต่ว่าโอเคอยู่
สีฟิล์มเนี่ยสีฟิล์มนี่มาเลือกที่หน้างานได้เลยจะเป็นสีเลี้ยวสีข้างหน้าข้างหลังคนละสีก็จัดให้ครับ
จัดได้ อันนี้ก็จะเป็นของศูนย์ใช่ไหม
ได้ของศูนย์ก็
ติดกันรอยปกติ
เดี๋ยวเราใส่ของจริงไปเลยนะ
ของจริงไปเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นขัดปรับสภาพผิวเรียบร้อยนะครับ โดยพี่บังท้องลายก็ขัดได้นะครับ พี่บังพังงานั่นเองนะครับผม ก็จะแบบออกใสๆนะครับ อันนี้ขัดเขาเรียกว่าขัดคัดเงาเรียบร้อยนะครับ
ของอะไรพี่บัง
เพราะว่ารถเป็นรถใหม่อยู่เลยนะครับ แทบจะไม่มีรอยเลยก็ว่าได้นะครับผม นี่ครับ แล้วลูกค้ามาจากพระประแดงด้วย
ไม่ไกลมากครับ
ใช่ครับ
การเดินทางนะครับ
ต้นทุนชีวิตบ่ได้ดี
รับรอง
อยากให้เจ้ามองทางนี้
ได้รถใหม่หรือว่าใหม่ ออกไปแน่นอนครับ
ใช่
ตัวอ้ายนี่เป็นผู้เบากรรมกรอินลาวคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิต
ขอบคุณมากครับผม
แปดกิโลครับ
ของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามคงบ่มองกัน ความฝันของอ้ายมันสลายแต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใดหรือเป็นเพราะนางบ่มีใจเอฐานะของอ้ายนั้นมันจนน้องนางแก้มแดงเลยบ่สนอ้ายเป็นคนธรรมดาบ่มียศถาหรือศักดาบ่มีเวทมนต์หรือคาถา